สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์เดือนพฤษภาคม สำหรับเดือนพฤษภาคมนี้ตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมภ์ ดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา ตามตำรากล่าวไว้ถ้าดาววินาศโคจรสถิตภพตนุกุมลัคนาจะให้โทษร้ายแรงแก่เจ้าชะตา แต่ชาวลัคนาราศีกุมภ์โชคดีครับที่ดาวเสาร์เจ้าเรือนวินาศโคจรกุมลัคนามีตำแหน่งดาวเป็นเกษตรทำให้สยบผลร้ายของภพวินาศลงสิ้น และให้คุณในด้านการเป็นดาวเกษตรแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งการโคจรของดวงดาวตามจักรราศีช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการเงินและเป็นทั้งเจ้าเรือนแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพสหัชชะตำแหน่งดาวราชาโชค และเป็นองค์เกณฑ์ให้คุณแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากส่งผลให้ด้านการเงินการงานโชคลาภและด้านคู่ครองความรักอยู่ในทิศทางที่ดีตลอดทั้งเดือน สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ดวงชะตาตามจักรราศีจะให้ผลดีและผลร้ายอย่างไร เชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องตัวตนและจิตใจ ดาวแห่งตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีกุมภ์คือดาวราหู โคจรสถิตภพสหัชชะตำแหน่งดาวเทวีโชคอยู่ร่วมเรือนดาวพฤหัสดาวพุธและดาวอาทิตย์ ระยะเดือนพฤษภาคมนี้ดาวแห่งตัวตนและจิตใจอยู่ในตำแหน่งดาวที่ดีและร่วมเรือนกับดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์กับดาวที่ดีอีกทั้งยังโยกกับลัคนาจึงส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจอยู่ในสภาวะที่ดีตลอดทั้งเดือน ช่วงเดือนพฤษภาคมนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนที่มีอิสระทางด้านความคิดและจิตใจ เป็นตัวของตัวเองและมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงจะทำการสิ่งใดมักจะตัดสินใจและใช้ความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตนเองทั้งสิ้น อีกทั้งเจ้าชะตาค่อนข้างจะมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างและผู้คนทั่วไป ทำให้ประสบความสำเร็จด้านธุรกิจการเงินธุรกิจการงานอยู่เสมอๆอุปสรรคและปัญหาความยุ่งยากที่รบกวนด้านจิตใจพอมีอยู่บ้างแต่ก็ไม่มากนักและผ่านปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดี ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความเบิกบานแจ่มใสตลอดทั้งเดือน สรุปด้านตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีกุมภ์ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีกุมภ์คือดาวพฤหัส โคจรสถิตภพสหัชชะตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นองค์เกณฑ์ อยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์ดาวพุธและดาวราหู ระยะนี้ด้านการเงินมักจะมาจากการติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์คบหาสมาคมกับคนหมู่มาก และจะมีรายได้การเงินที่เกิดจากการเดินทางระยะใกล้ๆ ธุรกิจด้านการเงินถ้าได้ร่วมลงทุนกับพี่น้องมิตรสหาย หรือมีหุ้นส่วนร่วมกันหลายๆคน จะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างดี อีกทั้งระยะนี้มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชา คู่ครองคนรักและเพศตรงข้าม จะนำลู่ทางการหาเงินมาให้ในด้านการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาริเริ่มพัฒนาด้านการหาเงิน ให้ทันโลกทันเหตุการณ์ตามกระแสนิยม ในรูปแบบที่เป็นที่นิยมของวัยรุ่นและประสบความสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างดี ด้านการหาเงินจะประสบผลสำเร็จเกิดจากความรู้ความสามารถและประสบการณ์ของตนเองเป็นส่วนมาก อีกทั้งระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ เป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาอย่างไม่คาดคิด ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพสหัชชะ ตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นองค์เกณฑ์ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ตำแหน่งดาวมหาอุดเป็นคู่มิตร และดาวพฤหัสคู่ดาวพุธที่เป็นองค์เกณฑ์และเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคารเป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต และดาวพฤหัสคู่กับดาวราหูเป็นคู่โลกคู่ธรรม และโยกกับดาวอังคารที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธเป็นคู่สมพล อีกทั้งยังโยกกับดาวเสาร์และโยกกับลัคนา จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าว วันที่สิบพฤษภาคม ดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกรกฎภพอริตำแหน่งดาวนิจและวันที่สิบห้าพฤษภาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภภพพันธุตำแหน่งดาวอุจจาภิมุขคู่ดาวมฤตยู ระยะนี้จะมีโชคด้านการหาเงินอยู่เสมอๆลงทุนทำกิจการอะไรก็มักประสบความสำเร็จดังหวัง ด้านการเงินจะมีอำนาจบารมีเป็นที่เลื่อมใสเคารพยำเกรงและเป็นที่ชื่นชอบนิยมนับถือของผู้คนที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป อีกทั้งยังมีชื่อเสียงในผลงานด้านการหาเงินสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นที่เลื่องลือ อีกทั้งยังมีเสน่ห์ด้านการเจรจาติดต่อด้านการเงินมักจะประสบผลสำเร็จอย่างสะดวกสบายไร้อุปสรรคและปัญหา พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานผู้ประกอบธุรกิจการขนส่งรับส่งผู้โดยสารหรือสินค้า ผู้รับเหมารับจ้าง รับราชการ หรือผู้ทำธุรกิจงานกลางคืน จะพัฒนาก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองและมีเครดิตในด้านการเงินเป็นอย่างมาก ระยะนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ทั้งเดือน ชาวลัคนาราศีกุม ด้านการเงินจะเจริญรุ่งเรืองมั่นคงถาวร สร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างสูง ทั้งนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชค อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธ เป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวราหูเป็นคู่โลกคู่ธรรม และโยกกับดาวศุกร์เป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ อีกทั้งยังโยกกับดาวเสาร์และลัคนา จึงส่งผลดีและมีโชคด้านการเงินตลอดทั้งเดือนดังกล่าว สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกุมตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวอังคาร โคจรสถิตภพปุตตะเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธ และเป็นดาวพินทุบาท สำหรับการเป็นดาวพินทุบาทของดาวอังคารดาวแห่งการงาน ช่วงนี้ดาวอังคารเป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธ และโยกกับดาวพฤหัส อีกทั้งดาวเสาร์ตำแหน่งดาวเกษตรกุมลัคนา ทำให้ดาวพินทุบาทสยบตัวลง หมดฤทธิ์ไม่อาจส่งผลร้ายด้านความเป็นพินทุบาทได้ กลับส่งผลดีให้ด้านการงาน ระยะนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรพัฒนาก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก ด้านการงานจะมีการคบหาสมาคม เจรจาติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มาก และจะมีการเดินทางระยะใกล้ๆด้านธุรกิจการงาน และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ระยะวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบพฤษภาคม จะมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่สร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูง โดยญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารจะนำโชคใหญ่ด้านการงานมาให้ อีกทั้งยังนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการงาน ระยะนี้เจ้าชะตาจะกระตือรือร้นทะเยอทะยานคล่องแคล่วว่องไว และเอาจริงเอาจังในด้านการงาน จะมีการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆตามกระแสนิยม และประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์เป็นอย่างสูง อีกทั้งยังจะได้รับมรดกตกทอดด้านการงาน ที่เป็นงานใหญ่และงานดีมีรายได้สูงอย่างคาดไม่ถึง พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิด ผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงาน ผู้ประกอบการขนส่งสินค้าผู้โดยสาร ผู้รับเหมารับจ้างรับราชการและผู้ประกอบธุรกิจงานกลางคืน จะได้มรดกตกทอดด้านการงานอย่างไม่คาดคิด พ่อค้าแม่ค้าจะได้มรดกตกทอดด้านการงานเป็นทำเลทองในด้านการค้าขาย จากผู้ที่เลิกทำกิจการหรือย้ายไปค้าขายที่อื่น ผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงานหรือรับราชการจะได้ตำแหน่งงานสูงขึ้นจากผู้ที่ลาออกหรือย้ายไปทำงานตำแหน่งอื่น ผู้รับเหมารับจ้างผู้ประกอบธุรกิจการขนส่งและผู้ประกอบงานธุรกิจกลางคืน จะได้มรดกตกทอดด้านการงานจากผู้ที่เลิกทำกิจการหรือย้ายไปประกอบกิจการที่อื่นผู้ทำงานประจำอาชีพต่างๆจะได้เงินเดือนและตำแหน่งงานสูงขึ้น ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพบุตตะ เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวพุธเจ้าเรือนปุตตะและเจ้าเรือนมรณะ และอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เป็นคู่มิตร และดาวอังคารดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินตำแหน่งดาวราชาโชคที่เป็นองค์เกณฑ์เป็นคู่สมพล และโยกกับดาวราหูตำแหน่งดาวเทวีโชคเป็นคู่ธาตุลม โยกกับดาวอาทิตย์เป็นคู่ศัตรูคู่ขยันอีกทั้งยังจตุโกณกับดาวเกตที่ภพมรณะเป็นคู่เสริมพลัง และตรีโกณกับดาวเสาร์และลัคนาจึงส่งผลดีในด้านการงานดังกล่าว วันที่สิบพฤษภาคม ดาวอังคารดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งดาวนิจ และวันที่สิบห้าพฤษภาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภตำแหน่งดาวอุจจาภิมุข ระยะนี้ดาวอังคารดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพอริตำแหน่งดาวนิจ แต่การที่ดาวอังคารโคจรสถิตเรือนแห่งดาวจันทร์ทำให้การเป็นดาวนิจไม่อาจส่งผลร้ายและบรรเทาโทษลง ส่งผลให้ด้านการงานดีขึ้นเป็นอย่างมาก อีกทั้งยังสร้างสรรค์ผลงานที่ดีออกมาอย่างเสมอๆโดยได้รับความสนับสนุนและร่วมมือจากลูกน้องและผู้ร่วมงานเป็นอย่างดี ระยะนี้อาจมีงานพิเศษที่สร้างรายได้และผลประโยชน์เพิ่มขึ้น อาจต้องเหนื่อยหน่อยครับ อุปสรรคและปัญหาด้านการงานมักจะเกิดขึ้นอยู่เสมอๆแต่ก็สร้างปัญหาหนักใจให้ไม่มากนัก เช่นการสร้างผลงานไม่เสร็จตามเวลาดังตั้งใจผลงานที่ทำเสร็จและคิดว่าดีแล้วอาจต้องนำกลับมาแก้ไขใหม่ ปัญหาต่างๆด้านการงานที่เกิดขึ้นมักมีผู้ใหญ่คู่ครองคนรักญาติพ่อแม่พี่น้องและมิตรสหายคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดทำให้ผ่านอุปสรรคและปัญหาความยุ่งยากต่างๆไปได้ด้วยดี ด้านการงานหลังวันที่สิบพฤษภาคมตลอดเดือนนี้จะมั่นคงถาวรและมักมีโชคในด้านธุรกิจการงานได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงๆอยู่เสมอๆผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดและผู้ทำงานอาชีพต่างๆจะมีโชคในธุรกิจด้านการงานอยู่เสมอๆอาชีพด้านการงานจะมั่นคงถาวรอยู่ในทิศทางที่ดีอย่างต่อเนื่อง สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีกุมเดือนพฤษภาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวอาทิตย์ ชาวลัคนาราศีกุมเป็นคนราศีธาตุลม ดังนั้นบุคลิกและนิสัยใจคอจึงเป็นไปตามธาตุราศี ชายลัคนาราศีกุม เป็นผู้ชายที่เกิดในธาตุลม จึงมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ในตัวสูงเป็นคนที่มีการวางแผนในด้านการดำเนินชีวิตอยู่เสมอ ด้านการงานถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับธุรกิจการเงินการท่องเที่ยวธุรกิจโรงแรม การติดต่องานต่างประเทศหรืองานที่เกี่ยวกับการบริการจะดีมากครับ เพราะว่าตามดวงชะตาถ้าได้ทำงานหรือลงทุนในธุรกิจดังกล่าวจะประสบผลสำเร็จดีกว่าทำงานในด้านอื่นครับ ด้านความรักหญิงที่จะมาเป็นคู่ครองของชายชาวลัคนาราศีกุม ต้องเป็นคนที่เอาใจเก่งเป็นคนที่มีน้ำใจกล้าคิดกล้าแสดงออกเป็นคนผิวค่อนข้างขาวรูปร่างเล็กกว่ามีเสน่ห์มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างอายุมากน้อยไม่ห่างกันเกินเจ็ดปีแต่งงานอายุระหว่าง ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบแปด แต่งงานแล้วจะสุขสบายร่ำรวยมั่นคง ฐานะดี อยู่กันจนแก่เฒ่า สำหรับเพศหญิงหรือสาวชาวลัคนาราศีกุม เป็นคนที่มีเสน่ห์รูปสวย ดึงดูดหัวใจชายได้อย่างมาก ด้านความรักคู่ครองมักมีชายให้เลือกเยอะ สาวชาวลัคนาราศีกุมถ้าอายุเลยเบญจเพสไปแล้วแต่งงานจึงจะดี ด้านคู่ครองคนรักชายที่จะมาเป็นคู่ครองมักเป็นคนที่ใกล้ชิดกันมาก่อนเป็นส่วนใหญ่ คู่ครองจะเป็นคนที่มีอายุอยู่ในวัยไล่เลี่ยกัน รูปร่างไม่สูงไม่ต่ำสันทัด ถ้าเป็นคนในเครื่องแบบมียศถาบรรดาศักดิ์จะดีมากๆเพราะดวงคู่ครองของสาวชาวลัคนาราศีกุมตามดวงชะตา จะเป็นคนใหญ่คนโตหัวหน้างาน หรือผู้นำเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมจะเป็นคู่ครองที่อยู่กันจนแก่เฒ่าและเป็นรักที่แท้จริง สำหรับด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวแห่งคู่ครองความรักคือดาวอาทิตย์โคจรสถิตภพสหัชชะ ตำแหน่งดาวมหาอุด อยู่ร่วมเรือนดาวพุธที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคาร ดาวพฤหัสตำแหน่งดาวราชาโชคที่เป็นองค์เกณฑ์ และร่วมเรือนกับดาวราหูตำแหน่งดาวเทวีโชค ระยะนี้ดาวแห่งคู่ครองความรักมีตำแหน่งดาวที่เข้มแข็งมากครับ ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น อีกทั้งระยะนี้จะได้ทำธุรกิจหรือร่วมทำงานกับคู่ครองคนรัก หุ้นส่วนมิตรสหายหรือเพศตรงข้าม และประสบความสำเร็จด้านการหาเงินหารายได้ผลประโยชน์เป็นอย่างสูง ส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักสดใสหวานชื่น และปรองดองกันเป็นอย่างดี ตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีโชคด้านความรักอยู่เสมอๆ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ยังไม่มีคู่ครอง คิดหาใครสักคนมาเป็นคู่ร่วมชีวิต เดือนนี้ช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคม จะโชคดีได้พบรักที่เป็นคนใกล้ชิดทำงานร่วมกัน เป็นผู้อยู่ในแวดวงการงานเดียวกัน หรือเพื่อนที่เจอหน้ากันอยู่ทุกวันอย่างไม่เคยคาดคิดมาก่อน หรืออาจจะมีมิตรสหายแนะนำให้รู้จัก และจะเป็นคนที่มีถิ่นฐานอยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือเป็นชาวต่างประเทศ อีกทั้งยังเป็นคนที่มีฐานะด้านการเงินดี พูดจาเรียบร้อยมีเสน่ห์ แต่งงานแล้วฐานะอาชีพการงานจะมั่นคงถาวรเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งคู่ครองความรัก โคจรสถิตภพสหัชชะเรือนแห่งมิตรสหายพี่น้อง อีกทั้งยังอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสและดาวราหู อีกทั้งยังโยกกับดาวศุกร์ดาวอังคาร และโยกกับดาวเสาร์และโยกกับลัคนา จึงส่งผลให้โชคดีได้พบรักดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่สิบห้าพฤษภาคมดาวอาทิตย์ดาวแห่งคู่ครองความรักยกเข้าสู่ราศีพฤษภ ตำแหน่งดาวอุจจาภิมุขคู่ดาวมฤตยู ด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมที่ยังไม่มีคู่ครอง ระยะนี้ไปจนตลอดสิ้นเดือน อาจได้พบรักจากการที่ญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จัก เป็นคนที่มีหัวทันสมัยมีบุคลิกลักษณะที่เป็นจุดเด่นที่แปลกไม่เหมือนใคร และอาจเป็นคนต่างชาติหรือต่างถิ่นแดนไกล ได้พบเจอกันอย่างไม่คาดคิด ถ้าได้แต่งงานฐานะจะมั่นคงเป็นปึกแผ่น อุดมด้วยทรัพย์สินเงินทองและอาชีพการงาน สำหรับด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวอาทิตย์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพที่ดี มีตำแหน่งดาวที่ดีและมีความสัมพันธ์กับดาวที่ดี จึงส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักสดใสหวานชื่น โดยปราศจากอุปสรรคและปัญหา ดำเนินชีวิตรักอย่างราบรื่น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีกุมตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมคือดาวพฤหัส โคจรสถิตภพสหัชชะ อยู่ร่วมเรือนดาวพุธดาวอาทิตย์และดาวราหู ระยะตลอดเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวลัคนาราศีกุม มักจะมีโชคลาภอยู่ตลอดอย่างไม่ขาด และมีลาภลอยเกิดขึ้นอยู่เสมอๆระยะต้นเดือนจะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มาก และเกิดโชคลาภจากการคบหาสมาคมอยู่ตลอด มิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้อง คู่ครองคนรักบุตรบริวารและเพศตรงข้าม จะนำโชคใหญ่มาให้ในด้านธุรกิจการงานและด้านธุรกิจการเงิน อีกทั้งยังนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ มาให้พัฒนาด้านธุรกิจการเงินและการงาน และมีโชคในการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆ จนประสบผลสำเร็จ ได้รับเกียรติยศและชื่อเสียงด้านผลงานเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไป สร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างสูง อีกทั้งระยะนี้จะมีโชคลาภเป็นมรดกตกทอด ที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ จากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาที่เคยร่วมลงทุนเก่าๆ พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิด และผู้ทำงานในอาชีพต่างๆ จะโชคดีด้านการงานและการเงินอยู่เสมอๆไม่ขาด และจะโชคดีได้มีกิจการเป็นของตนเอง ผู้ที่มีกิจการเป็นของตนเองอยู่แล้ว กิจการจะเจริญรุ่งเรืองพัฒนาก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมเป็นอย่างมาก ระยะนี้จะเกิดโชคลาภใหญ่จากการเสี่ยงโชคอย่างคาดไม่ถึงว่าจะได้มาก่อน และจะมีโชคลาภทั้งด้านการเงินและการงานและโชคที่มาจากด้านอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินรถยนต์ โดยมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวาร คู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามนำโชคมาให้ หรือมีส่วนร่วมในการทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสที่เป็นดาวแห่งโชคลาภและดาวแห่งการเงิน ตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นองค์เกณฑ์ โคจรสถิตภพสหัชชะ อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอาทิตย์ ตำแหน่งดาวมหาอุดเป็นคู่มิตร และดาวพฤหัสคู่กับดาวพุธที่เป็นเกษตรแลกเรือนกับดาวอังคาร และเป็นองค์เกณฑ์ เป็นคู่ปราชญ์บัณฑิต และคู่กับดาวราหูตำแหน่งดาวเทวีโชค เป็นคู่โลกคู่ธรรม อีกทั้งยังโยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ และโยกกับดาวอังคารเจ้าเรือนแห่งการงานเป็นคู่สมพล อีกทั้งยังโยกกับดาวเสาร์และโยกลัคนา จึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าว วันที่สิบพฤษภาคม ดาวอังคารเจ้าเรือนแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งดาวนิจสถิตภพอริ และวันที่สิบห้าพฤษภาคม ดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีพฤษภ สถิตภพพันธุตำแหน่งดาวอุจจาภิมุข ช่วงนี้ดาวอังคารดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวนิจโคจรสถิตเรือนแห่งดาวจันทร์ทำให้การเป็นดาวนิจสยบตัวไม่อาจส่งผลร้ายด้านการเป็นดาวนิจได้ ส่งผลให้ด้านการงานยังอยู่ในทิศทางที่ดีและมีโชคด้านการงานอยู่อย่างต่อเนื่อง ช่วงนี้จะมีโชคใหญ่จากศัตรูคู่แข่งทั้งด้านธุรกิจการเงินและการงานอำนวยผลประโยชน์มาให้อย่างคาดไม่ถึง อีกทั้งยังโชคดีได้มิตรสหายที่ดีใหม่ๆคอยช่วยเหลือและร่วมมือขจัดปัญหาที่เกิดขึ้นด้านธุรกิจต่างๆอยู่ตลอดระยะตลอดเดือนนี้จะมีเพื่อนฝูงไปมาหาสู่เป็นประจำและนำโชคด้านต่างๆมาให้อยู่เสมอๆและมักเกิดโชคลาภจากการติดต่อเจรจาคบหาสมาคม และมีโชคที่เกิดจากการเดินทางติดต่อธุรกิจด้านต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ อีกทั้งยังมีโชคลาภด้านมรดกตกทอดโชคลาภด้านการเสี่ยงโชค และลาภลอยจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือน ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินและดาวแห่งโชคลาภตำแหน่งดาวราชาโชคเป็นองค์เกณฑ์ โยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนสุภะเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์อีกทั้งยังจตุโกณกับดาวอังคารเจ้าเรือนกัมมะเรือนแห่งการงานเป็นคู่สมพล ทั้งยังโยกกับดาวเสาร์และโยกลัคนา จึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ดังกล่าว สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีกุมตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ตอนล่างค่อนไปทางทิศใต้ฝั่งอ่าวไทย ทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ตอนบนแถบจันทบุรี ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนค่อนไปทางตะวันตก ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองทิศตะวันตกทิศแห่งโชคลาภทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างแถบทะเลอันดามัน สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆ หันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปทางทิศที่ดี โต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งอยู่ในทิศที่ดี ทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีกุมครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมคือ เลขแปดเลขประจำตัวตน เลขห้าเลขแห่งการเงินและโชคลาภ เลขสามเลขแห่งการงาน เลขหกเลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง สำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน ใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร เอ ที เอ็ม และกิจกรรมที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลขสามเลขแห่งการงานปักธูปแปดดอก บูชาพระพุทธรูปปางไสยญาติ เลขห้าเลขแห่งการเงินและโชคลาภ ปักธูปสิบเก้าดอก บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ เลขหกเลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูปยี่สิบเอ็ดดอกบูชาพระพุทธรูปปางรำพึง จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับ โชคดีตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ